สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาแม่ต๋องงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมหกห้านั้นแม่ต๋องก็ให้หนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะหนึ่งสี่เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้า แม่ต๋อง ก็ได้เลขดีเลขเด็ด สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับแม่ต๋องพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะก็ไปรับชมกับแม่ตองพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ แม่ตองสวัสดีค่ะ
ะ
ครับผมเนาะอันหลังจากแม่ต๋องเป็นเบื่อเฮ็ดไปนอนโรงพยาบาลพอเทื่อง
อืม
ไปนอนโรงพยาบาลกำลังฟื้นกำลังออกมาขายของเนาะครับท่านผู้ชม งวดต้องหันกับเขาจังๆเลยพอเทื่อง
เข้าเต็มเต็มเนาะ
ครับเต็มเต็มจังๆเลยหนึ่งสี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ฝันอยู่ว่าเจ้าของเป็นสี่เด็กหน่อยเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
สองหนึ่งสี่
ก็เลยค่ะนอนโรงพยาบาลเลยบ่ได้ซื้อน้ำเขาสั่ง้
โอ ข้าไปนอนโรงพยาบาล โอ้แสดงว่าแม่กินเห็ดตั้งแต่วันที่หนึ่งคุณบอกวันที่วัน
กินก่อนวันที่หนึ่งเนาะ
วันที่สามสิบเอ็ด อืม
แต่ก็ ยังลุกขึ้นมาได้มาโทรศัพท์หาเพิ่น
ครับ
<coughs> ไปนอนโรงพยาบาลได้ตัวดีบ่ล่ะแม่
บ่จ้ะ ไปนอนโรงพยาบาลในมือวันที่หนึ่งนั่นก็ ฝันว่าได้จับกบจังเสีย
เพราะว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันอยู่ไกลถนนหนทางอีกอย่างแม่แล้วก็ขายปิ้งไก่ดีดีมื้อนี้ครับผม มาพอเที่ยงมาว่าจะซื้อไปกินกับเขาวยังบ่เหลือจักอันเลยครับกำลังปิ้ง กำลังสั่งแม่เพิ่นกำลังเพิ่นให้เพิ่นปิ้งให้เนาะฟังไปนํเบิ่งแม่เราย่างปิ้งไก่ไปนํเนาะครับผมเนาะ
ครับผม
เอางวดนี้ฝันหรือบ่แม่งวดนี้
วันนี้ยังบ่ฝันเลย แต่ว่าอันมื้อนี้วันพระเนาะ
ครับ
วันนี้วันพระแฟนเพิ่นก็มาเอาไอ้พวกหมากพวกผู้เตี้ยงมาแล้วแล้วว่าเพิ่นสิขอมื้อแลง
โอ้มื้อแรงจะขอ
จ้า
ตัวเลขแนวทางของแม่มีอยู่บ่ครับผม
บ่มีนะบ่มีดอกแต่ว่าได้ลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งอยู่
อืม ห่วยว่าสิถามเรื่องเห็ดผันเรื่องครับ <laughs> ไปแม่ไปเก็บเองบ่เห็ดนั่นเอาให้ถาม
บ่จ้าอันยายเพิ่นไปเก็บ
ถามเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ให้พี่ๆน้องๆนะฮะเพิ่นมักกินเห็ดกินหาวเนาะ
จ้า
ไผๆก็ไปเก็บแม่
อันยายบ้านข้างๆกันเพิ่นไปเก็บมาแล้วเพิ่นก็เลยแบ่งเอามาขายให้
โอ้มาขายให้แม่
ให้น้องสาวน้องสาวแกล้งเราก็เลยว่าเออเอื้อยอยู่ใกล้ๆก็ตักมาให้กินเนาะ กินไปน้ำเพิ่นถ้วยหนึ่งเท่านั้นล่ะแต่ว่าอาการยังบ่มีตอนนั้นเด้กินตอน ทุ่มหนึ่ง ไปอีกมื้อหนึ่ง สิบโมงน่ะจะออกอาการ
โอ
บ้วนท้องบ้วนไตจังซี่
เฮารู้จักเลยแม่นบ่ว่าเบื่อเห็ดแม่นบ่ครับ
เอาอยู่นี่เฮาบ่ทันฮู้ดอกทางน้องสาวโทรมาว่าคนเก็บเห็ดเขาโรงพยาบาลแล้วเด้อว่าซั่น
เอาน้องสาวเป็นหยังบ่แม่
น้องสาวก็ หัวเราผู้บักใหญ่ได้ก็เกือบบ่รอดคือกันติหมอก็นวดเอ้า
โอ้
ก็ใส่ ใส่อีหยังเราก็เอิ่นใส่สายในในดั้งในข้อน่ะนะ
ออกซิเจนออกซิเจน
อ๋อเอาสายแง่เข้าไปข้างใน
แยกออกไปล่างข้อของนะ
อืมแต่ว่าสรุปแล้วกินสี่คนแม่นบ่แม่
กินหาคนตายหนึ่ง
กินห้าคนตายหนึ่ง รอดมาสี่คนหนึ่งในหันก็แม่ตองผู้หนึ่ง
หลอด
<laughs> คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับเด็กคุณแม่ตอง
ศูนย์เก้านะจ๊ะน่าจะเป็นหาสิบเจ็ดนะ
พศศูนย์เก้าบ่ครับ
จ้ะ
ศูนย์เก้ากับห้าสิบหกแม่แม่เกิดเกิดเดือนหยัง
เดี๋ยวนี้ละค่ะวันที่สอง
โอ้ห้าสิบหกครับผม ห้าสิบหกศูนย์เก้า
เดี๋ยวนี้ วันที่สองเดือนสิงหาวันที่สอง
อืม
ศูนย์เก้า
โอ้โมแน่ได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
แม่ตองก็เป็นผู้โชคดีคนหนึ่งที่ว่าเออถึงว่าเจ็บป่วยก็จริงอยู่แต่ว่าก็ได้นอนโรงพยาบาลบ่โดนมือก็ได้ออกมาเนาะ
ครับ
อายุแม่ตองพศเกิดเด้อ อายุห้าสิบหก
ครับ
อายุห้าสิบหกพศเกิดสองห้าศูนย์เก้า
ครับ
ตัวที่ซื้อไว้นั่นตัวใดแม่เอาบอกสู่ฟังเนี่ยตัวที่แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
หกหนึ่งหก แม่นมาได้ที่ไหนเนาะ
เดี๋ยวแม่ตองกำลังหาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอยู่เนาะเราต้องติดตามกับผู้มีโชคมีลาภอะครับผมเพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่ตองก็ บอกไปสองหนึ่งสี่โอ้เก้าหนึ่งหก
อืมจ้ะ
แปดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหกแปดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหกครับผมนี่ครับผมเป็นลอตเตอรี่ของแม่ตองที่เก็บไว้เดี๋ยวสิได้ถามแม่ตองว่าเป็นหยังต้องมักเลขหนึ่งหก แปดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหก
แต่ถามว่ามักเลข
มามาแต่ใสตัวนี้แม่
เดี๋ยวคุณแม่ไม่
เป็นเป็น
อ่ะบ่เด็กหน่อยมันดึงให้นะจ้ะ
ผมเบิ่งนะครับ
โอ้ ขอเอาโชคกระลาบนะก็เล็กน้อย
จ้ะ
อืม
อันงวดที่ออกศูนย์หกนั่นก็เด็กหน่อยดึงให้ใบหนึ่งก็ได้
โอ
ร้านนี่ละร้านเยปะต้นอ้วนนั่น
้ โอ้
อันนี้มันก็ดึงให้เมื่อเช้านี่
อืมหลานหลานครับผมดึงให้เนาะว่าเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภก็แม่ตองแม่ตองก็เลยให้เพิ่นดึงอีกครั้งหนึ่งได้เป็นแปดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหกครับผมแปดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหก
ครับ ครับคุณแม่
โอ้ตัวเลขที่พ่อเราก็จะไปขอนำผีตาแหกนั่นเป็นมือแรกนั่นบ่แม่
จ้า
อืมเพิ่นซื้อเครื่องเส้นไหว้ไปไปเรียบร้อย
จ้า
เพิ่นซื้อเครื่องเส้นไหว้ไปเรียบร้อย
จ้าเฮ็ดไปแล้วจ้ะ
ผลหมากรากไม้ครับผมเนาะ ธรรมดาครับขอโชคขอลาภนำเพิ่นได้เฮาก็มีแนวไปเส้นไหว้ไปติดสินบนนั่นล่ะครับเอาง่ายๆเนาะ ของหมู่นี้ แสดงว่าต้องต้องมาอีกเทื่อนึงแม่นบอกคุณแม่จังสิได้เลขตัวนั้นเนาะ
จ้า
ว่าคุณพ่อเพิ่นไปขอมา
บ่เป็นหยังเดี๋ยวโทรไปหาป้าแอมก็ได้
โอ้
ครับครับโทรมาหาเบาแอมก็ได้ครับผม
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวโทรไปเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็บ่แน่ครับเพื่อว่าเอาเที่ยงเดินทางมาทางนี้ก็จะแวะมาหาแม่เพิ่นเนาะมาสอบถามจากปากแม่เพิ่นไปฝากให้พี่ให้น้องตัวเลขแนวทางของงวดนี้ของมื้อนี้มีเก้าหนึ่งหกกับอายุแม่ต๋องเนาะ
ครับ เบื่อเห็ด
เมื่อเฮ็ด
เบื่อหาคน
เหลือ
เสียชีวิต
ตายหนึ่ง
ห้าคนเสียชีวิตผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่ง ถือว่าดวงแข็งเนาะพอเทืองเนาะ
แม่นถือว่าดวงดีเด้อครับท่านผู้ชม
ดวงดีดวงแข็งนำ
แม่น
อาจจะมาอายุของเพิ่นก็ได้
แม่น
ครับผม
อายุนี่ก็ถือว่าตัวเลขที่สวยงามเลยครับท่านผู้ชมห้าสิบหก
ครับ ห้าสิบหก
พศเกิดกับสองห้าศูนย์เก้า
ครับ
ตัวเลขงามครับท่านผู้ชม ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
มันก็บ่แน่นักแต่บางคนเพิ่นมีโชคมีลาภจังซี่ก็มาออกอายุจังซี่ก็เป็นไปได้
ครับ
หรือว่าตัวเลขที่หลานจับให้ก็คือเก้าหนึ่งหกครับผมเนาะ
ครับ
ที่หลานจับให้เคยได้ศูนย์หกว่าซั่น
ครับ
งวดนี้ได้ให้หลานจับให้เบิ่งอีกงวดหนึงครั้งหนึงได้เป็นเก้าหนึ่งหก
ครับ
มันก็มีเลขบ่หลายชุดดอกเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าแล้วก็ห้าหก
ครับ
แล้วก็ เก้าหนึ่งหก
ครับ
มักชุดใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมท่านผู้ชมเพราะว่า ก็ยังแม่เพิ่นบอกล่ะครับท่านจะไปขอนำผีให้ผีหน้าผีตาแหก ก็มื้อนี้เป็นวันพระพอเที่ยงกับบ่าวแอมเพิ่นเดินทางมาก่อน
ครับ
อยากได้เอาไปให้พี่ให้น้องได้ไปหาตัวเลขมาเสี่ยงโชคไว้ก่อนเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผมพอเทือง
ฉะนั้นแล้วเฮาก็รอถามเบิ่งอีกคลิปหน้าครับผม
ครับ
ถ้าเลขผีตาแหกเนาะแต่ว่าตัวนี้แม่ตองบอกแล้วตัวนี้ไปลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
ครับ ครับ
ว่างวดที่ผ่านมาก็บอกสองหนึ่งสี่เต็มๆเด้
ครับ
ไปแย่ไข่มดแดงเนาะบ่าวแอมเนาะ
แมนครับผมเป็นไงไข่มดแดง กระถือ กับแม่ตองหลายคนครับ
ก็คิดว่าหลายคนอยู่หรอกครับที่มีโชคมีลาภกับแม่ตองเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาเราพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึงครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงกามาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับตัวเลขของพี่ตาแห้งเดี๋ยวพอเที่ยงกับบ่ได้มาก็สิสอบถามกับบ่าวแอมไปให้พี่ให้น้อง
ครับผม
ถ้าได้เดินทางไปเองก็จะมาสอบถามกับคุณแม่ตองเอาให้พี่ให้น้องได้ชมกัน
ครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณขอบคุณครับผมแม่ตอง ใส่ความฝันดีๆเนาะ
จ้าจ้า
แล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์เด้อครับเรื่องเห็ดเรื่องหาวครับท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออจังไดก็ระวังเด้อ
ก่อนเฮาจะกินเฮาจะหยังเฮาก็ให้พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะเอาคันกินก็กินดอกมันบานๆเนาะบ่าวแอมเนาะเฮาจังสิเห็นชัดเจนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
เป็นละโงกเหลืองจังซี่นี่บ่มีบ่บ่เป็นหยังครับแต่ว่าเห็ดกินเห็ดดอนจังซี่เห็ดเผิงนี่จะบ่ค่อยเบื่ออันนี้นะครับท่านผู้ชมตามที่บ่เที่ยงเคยกินมา ถ้าจะไปกินพยายามจะกินไข่มันไข่มันนี่แหละสำคัญครับผมเพราะว่าไข่เห็ดละโงกขาวกับไข่เห็ดละงากนี่จะบ่แตกต่างกันครับผม
มันมันคือกันเนาะ
แม่นครับว่าสังเกตดีๆมันจะบ่ฮู้
ครับ
แต่ว่าผู้สังเกตดีๆคือเบิ่งผู้เพิ่นเสียชีวิตผู้เพิ่นเก็บมาเพิ่นก็หลายเติบอยู่ดอกเรื่องเห็ดเนาะแม่เนาะแต่ว่าเฮาก็ยังพลาดได้แม่นบ่ก็บ่
จ้ะ
อ่า
อยากให้ไผ
เดี๋ยวนะครับอันคุณแม่ครับผู้เพิ่นเสียชีวิตนั่นอายุจักปีครับ
โอ้อันนี้แม่ก็บ่ฮู้เพิ่นจักปีแต่ว่าเป็นน้องทางนี้อยู่
เออ
คุณน้องแม่ต๋องอยู่นะครับเนาะ
มันก็บอกบ่ถูกเนาะถ้าว่าเป็นน้องเฮาก็บอกบ่ถูก
ที่อัน ลูกเพิ่นเว้ามื้อนั้นเขาว่าอายุแม่เพิ่นคือสิอยู่ประมาณ สี่สิบสองหรือสี่สิบสามนี่ล่ะ
ยังบ่ทันเฒ่าตัวนี้
สี่สิบสองสี่สิบสาม
จ้ะบ่ทันเฒ่าว่าเป็นน้องทางนี้อยู่
ครับ
แต่เพิ่นมาได้ผัวบ้านบัวผัวเพิ่นก็เจ็ดสิบล่ะ
โอ้ครับครับ
เอา
ว่า
ถ้าสิบอกอายุมันก็บ่แน่นอนนะบ่าว
ครับ
อ่า
แอมเนาะ
ครับครับพอเทื่องแม่นครับ
เพราะมันบ่ฮู้แน่นอนเนาะอายุเพิ่นเนาะ
เออมันบ่แน่นอนเอาอายุของแม่ต๋อง
อืม
แต่ว่านอนอยู่
นี่ล่ะ
ครับ
คู่กันก็บ่คิดว่าเราสิตายเด้หน้าตาเราก็ซื่อ
โอ้ก็ไปโรงพยาบาลนำกันบ่
ไปนำกันก็ไปนอนเฮียงกันหาคนน่ะ
โอ้
แต่ว่าเราผู้เดียวส่งเขาสีเกต
โอ้
คือว่าเราเหี่ยวบ่ออกถ่ายบ่ออกเลยหากก็บ่ออก
โอ้ ย
เพราะว่า
แบบว่าแบบว่าพิษมันอยู่ทางในเนาะแม่เนาะ
คือเรากินเหล้านำนั่นน่ะ
มันขังอยู่ทางในมันบ่บ่หากออกจังซี่นะคันหากออกเหี่ยวออกนี่มันก็สิโอเคอยู่
จ้ะ หมอเพิ่นว่ามันมันอีหยังตับแล้วมัน กินตับตาเพิ่นว่า
อื
ทางนี้หมอเพิ่นก็บอกว่าอัน
ม
ทางแม่ตองนี่เพิ่นก็ว่าโอ้ยตับเจ้าเด้อเพิ่นว่าตับเจ้าเด้อเพิ่นว่า
ระวังตับนี่บ่แม่ตอง
ก็เลยเพิ่นให้นอนอยู่หลายมื้อ
อืม
จะคืนคุณแม่
ทั้งแม่นี่นอนหาคืน
อ่าคืนครับผม
แต่ว่าทางพ่อใหญ่นั่นนอนแปดคืน
ครับ
เมียเพิ่นก็แปดคืนก็ตาย
เมียตายบ่ครับ
อืม
เมียตายผัวอยู่
โอ้นั่นล่ะที่พ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบปี
โอ้ครับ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 
ก็ถือว่าคุณแม่ตองก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเราอยู่นำกันหาคนที่กินนำกัน แต่ว่าก็เสียชีวิตแค่ผู้เดียว ก็ถือว่ามีโชคมีดวงอยู่
ครับ
ดวงแม่ตองแต่ว่าเพิ่นจะมีโชคใหญ่บ่จักครับท่านผู้ชมเอาเนาะ
แม่นครับครับผม
ครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งตัวเลขของแม่ตองให้เป็นแนวทางประจำงวดของวันที่สิบหกครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่ตองครับผม
ขอบคุณค่
ที่ให้
ค่ะขอบคุ
สวัสดีครับ
ที่
ณค่ะ
คุณแม่ตอง
ให้
แม่ตองขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ประสบการณ์ใน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของแม่ต๋อง แม่ต๋องก็เบื่อเฮ็ดเกือบตาย แต่ว่าแม่ต๋องรอดมาได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ถือว่าดวงดีค่ะท่านผู้ชมดวงดีพศของแม่ตองก็สองห้าศูนย์เก้าสองห้าศูนย์เก้าอายุห้าสิบหกปี หลานชายจับลอตเตอรี่ให้ จับให้แม่ตอง ถูกทุกงวดเนาะคะเนาะงวดวังศูนย์หกนั่นก็จับให้กับเขาค่ะท่านผู้ชม งวดนี้หลานชายจับให้เด็กเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้าค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมัน เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ